สวัสดีเจ้า สวัสดีทุกๆคนเจ้า สวัสดีปีใหม่ ขอให้มีสุขภาพแข็งแรง เฮงๆ ปังๆ มีเงินใช้เยอะๆ วันนี้มาม่าวันตั้งใจจะทำบุญ ตั้งใจจะทำอาหารไปทำบุญที่วัด เขามีทอดผ้าป่า แล้วก็มีทำบุญสงกรานต์ด้วยค่ะ เราไปดูกันเถอะค่ะว่ามีอะไรบ้างค่ะ
เอา ถ่ายวิดีโอเลย มาทำอะไร มาทำบุญ มาทำบุญทอดผ้าป่าเหรอ สงกรานต์จ้ะ
อ๋อสงกรานต์ <laughs> แกล้งลืม วันนี้วันสงกรานต์ คนก็มาทำบุญที่วัดนะคะ มีคนมาทำบุญวัดเยอะเลยก็พร้อมกับทอดผ้าป่าค่ะ
วันนี้เตรียมข้าวมาใส่บาตรเป็นวันสงกรานต์แล้วถ่ายไปทางนู้นให้เขาเห็นกันด้วยว่าโอ้คนเยอะ
เพื่อนๆมาทำบุญใส่บาตรกลางแจ้งด้วยกันเลยค่ะ เขามาใส่บาตรกันตรงนี้เพราะคนเยอะมากๆค่ะ ส่วนทางด้านในเต็นท์นั้นก็มีอาหารที่ผู้คน ที่ชาวบ้านเขาเอามารวมด้วย เพื่อที่จะให้พระตักบาตรแล้วก็ให้ประชาชนคนไปทำบุญมาได้กินด้วยกันนะคะ อากาศดีมากๆเลยมาม่าวันเลยอยากจะมาถ่ายข้างนอก ถ่ายวิวสวยๆ วัดกว้างใหญ่ค่ะ มาให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันนะคะ พวกเราชาวไทยภาคภูมิใจที่เราได้ช่วยสามัคคีสร้างวัดอันนี้ขึ้นมานะคะ ท่านพระอาจารย์ออสเป็นเจ้าอาวาสค่ะ พวกเรากลุ่มคนไทยที่มาอยู่เมืองนอกได้ช่วยกันบำเอ่อช่วยกันบริจาคเงินทอง แล้วก็ทรัพย์สินพลังกายพลังใจช่วยสร้างวัดขึ้นมาค่ะ มาม่าวันอยากเล่าให้ฟังค่ะ มาม่าวันได้เตรียมข้าว แล้วก็ผัดหน่อไม้เรียบร้อยแล้ว แล้วทีนี้มาตรวจเช็คดูว่า ขวด oyster sauce ขวดน้ำมันหอย มาดูเป็นอันว่ามีราขึ้น มาม่าวันเลยไม่ได้เอาผัดหน่อไม้ไปทำบุญ เลยเททิ้งไป แล้วก็ผัดผักรวม ไปกับข้าวไรซ์เบอร์รี่ค่ะ ซึ่งมาม่าวันก็เสียใจแต่ของไม่ดีเราก็ไม่ให้คนกินเนาะ ตื่นเช้าขึ้นมาพอเราทำผัดเสร็จไปหนึ่งอย่างแล้วเนี่ย มันก็จะเสียเวลา เราก็ไม่อยากไปวัด เลท คือต้องการไปทำบุญใส่บาตรให้พร้อมๆกับคนอื่น เลยต้องเทผัดหน่อไม้ทิ้งไป แล้วก็ผัดผักรวมเอาไปกับข้าวสวย ก็เลยมาเล่าเรื่องให้ฟังว่ามันเกิดขึ้นจริงๆอะค่ะ แล้วเราก็แก้ปัญหาได้ค่ะ ความตั้งใจก็มีอยู่ว่าเราต้องการทำอาหารไปทำบุญที่วัด หนึ่ง สอง เราต้องไม่ไปเลท สาม เราจะได้ทำเป็นวิดีโอออกมา เพราะว่ามาม่าวันจะออกวิดีโอทุกวันเว้นวันนะคะ แล้วทีนี้ถ้าเกิดมันเป็นแบบนี้ เราก็ต้องทำต่อ เอามาถ่ายให้ดู แล้วก็บอกความจริงให้ฟัง เพราะว่าต้องการคลิปออกมาให้ เอ่อ ต้องการคลิปออกมาเพื่อจะได้ เอ่อ YouTube จะได้รู้ว่าเราพยายามเหมือนกันค่ะ เชื่อไหมคะ ผัดหน่อไม้ใส่เนื้อ ใส่มะเขือ ใส่น้ำมันหอยน่ะ ออกมาแล้วน่ากินน่าทานจังเลย แต่เราต้องตัดใจนะคะ ผัดหน่อไม้เททิ้งไป ผัดผักรวมมาแทน แล้วเราเอาผัก ผักรวมกับข้าวสวยไรซ์เบอร์รี่ ไปทำบุญที่วัดค่ะ คิดเสียว่าเวลาเราอยากทำบุญ อาจจะมีมารมาทำให้เราทดลองความทดสอบความอดทนของเราเนาะ
ยืนด้วย
เอาเลยตามสบาย
ถ่ายรูปด้วย
ที่จอดไม่ได้ ที่จริงมันจอดตรงนี้ได้เขากลัวมันแฉะ มาแล้วหลวงพ่อมา
มาแล้ว มาแล้ว
พระสี่รูป พระสี่รูปเราดูคนเลย ไม่ไม่ไม่ใช่ตอนนั้นมาตั้งสิบกว่ารูปคนก็เยอะ
เพื่อนๆ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจที่ให้กับมาเมื่อวัน เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ